โอ้ยเพิ่นก็เลี้ยงลูกมืออยู่หั่นเด้เฮ็ดจังได
มาครับพี่น้อง มาซอยกันถอนมัน นี่แหละแรงงานครับผมแรงงาน
ผู้ชายด่าตื้อไรหน้าพ่ออยาก
เอา โอ้ยก็ <laughs> โอ้ย อันหนามาเนี่ยนะ <laughs> เออ วัดบักไงเนาะโอเคครับผม หัวขาดบ้า ขาดหัวหนึ่ง หัวล่าง ค่อยขุดเอา มาเร็ว
มาเบิ่งที่เด็ดมาเบิ่งที่เด็ด
มาเก็บเร็วมาเก็บ
นี่นี่นี่ก้อนนี่ก้อนนี่ที่เด็ดที่เด็ด
เอา
โอ้
จากโลกครับนี่ท่าน <laughs> ผู้เชี่ยวชาญทั้งมัน ได้ว่าหาโลเนี่ย
ดูสี
ดูสิ พอแล้ว ขึ้นมา หัวใหญ่บ่โอ้ยมันฝังเลิกเนาะ เสียบเลิกพด แล้วก็ได้อยู่
ไปเนี่ย
2-3 โลอยู่ ต้องเอา มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซอยกันถอนหมอกถอนมัน เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำหุ่นครับผม ของไงขึ้นแล้วครับผม
พูดของง่ายๆคนไหน
แต่ของไงขึ้นนี่ทำนี่โอ้
นี่ครับที่ใส่นะครับที่บ้านเอาฟอสเฟตมาฉีดครับผมฟอสเฟตที่ทำเองนะครับฟอสเฟตทำจากเปลือกหอย
สุดยอดแล้วครับ ทำเองครับผม
นะครับเป็นนาโนเป็นนาโนครับที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย
นี่แหละ สุดยอดครับผม
นะครับใส่ฉีดมันนะครับนี่ครับเป็นหัวนะครับ
หัวบัก
ฟอสเฟตที่ทำมาครับเป็นนาโนครับ7 เดือนกว่านะครับที่ทำมาพ่นแล้วนี่
โอ้สุดยอดครับผม
ครับผมครับ
หัวใหญ่ครับผม
ฟอสเฟต
เมื่อวานถอนมันอยู่บ้านนอก วันนี้มาลุยงานกรุงเทพฯแล้วครับพี่น้อง